พี่น้องไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ไสก็เก็บกลับบ้านมานำเด้อครับ เก็บใส่ถุงมาเลยพี่น้อง เอามาไว้ถ้าขายครับ ขวดเหล้าขวดเบียร์ของเฮาที่กินมาแล้วนั่นก็ขายได้เบิดครับ เก็บใส่ถุงกลับบ้านมานำครับ พี่น้องได้หลายๆ พี่น้องเอาใส่ลัง ขายเป็นลังก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องสิชั่งกิโลขายให้กับรถของเก่าก็ได้ครับ อย่าลืม เหลียวมาพี่น้อง ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับ เป็นขวดแบรนด์ครับพี่น้อง เป็นขวดเหล้า ขวดแบรนด์ สามารถขายได้คือกันครับพี่น้อง ขวดนี้เป็นขวดขาวครับ เวลาเฮาเอาไปขายเขาสิเรียกว่าขวดขาวครับ พี่น้องกินเบิดแล้วก็เก็บไว้เด้อครับ อย่าโยนถิ่มเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ นี่คือแก้วใส่น้ำวุ้นใบเตยครับพี่น้อง แก้วแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับพี่น้อง เป็นพลาสติกสีครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง ลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับพี่น้อง พี่น้อง แก้วแบบนี้เขาเอาไปใส่เครื่องดื่ม ใส่น้ำอัดลม ใส่น้ำหวาน ใส่กาแฟ ใส่ชาเขียว ใส่ได้สารพัดอย่างครับพี่น้อง แต่ว่าเวลาพี่น้องไปซื้อเครื่องดื่มมากิน พอพี่น้องกินน้ำเบิด พี่น้องก็อย่าถิ่มนะครับ แก้วใบนี้ เป็นพลาสติกที่ขายได้ครับ พี่น้องอย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับ ลูกหลานกินน้ำหวานเบิดแล้วก็เก็บแก้วไว้ถ้าขายครับ ย่างหาเก็บขวดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ ว่าแถวนี้มันสิมีขวดให้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งบ่ นี่พี่น้องได้มาแล้วสองขวด เป็นขวดเบียร์ครับ ขวดเบียร์นี่เป็นขวดเบียร์สิงห์พี่น้อง เขาเรียกว่าเป็นขวดแดงครับ ขวดแบบนี้พี่น้องจะชั่งกิโลขายก็ได้ครับ หรือว่าสิใส่ลังไปขายก็ได้ครับ ใส่ให้มันเต็มลังเด้อพี่น้อง 12 ขวดครับ ผมเก็บมาได้มื้อนี้เต็มสองกระสอบเลยพี่น้อง มีแต่ขวดเบียร์สิงห์ครับ มื้อนี้ขายได้เด้อครับ ขวดเบียร์สิงห์นี่ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้เด้อครับ พี่น้องอย่าลืม ว่าสิย่างหาเก็บขวดแถวนี้สิมีบ่น้อพี่น้องเอ้ย คือหายากแท้ขวดนี่ ย่างไปทางพี้ก็บ่มี ย่างกลับมาก็น่าสิมีบ่ทางพี้ ทางนี้ก็บ่มีคือกัน ได้ขวดบ่น้อข่อยมื้อนี้ โอ้ นี่พี่น้องเห็นแล้ว นี่พี่น้องกระป๋องเบอร์ดี้ กระป๋องเบอร์ดี้แบบนี้ก็ขายได้เด้อพี่น้อง เป็นกระป๋องเหล็กเด้อครับ บ่แม่นกระป๋องอะลูมิเนียมเด้อครับ ย่างมาจักหน่อยก็เห็นขวดกระทิงแดงพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันก็เป็นขวดน้ำอัดลมพี่น้อง เลยไปจักหน่อยก็เป็นขวดน้ำครับ
ว้าว
ขวดน้ำอัดลมกับขวดน้ำนี่เป็นพลาสติกใสเด้อครับ ถ้ามีน้ำอยู่ในขวดพี่น้องเทน้ำออกซะก่อนเด้อครับ จั่งเอาไปขาย อยู่ข้างๆกันนี่ก็เป็นขวดนมเปรี้ยวพี่น้อง ขวดนมเปรี้ยวนี่เป็นพลาสติกสีเด้อครับ ผมว่าแม่นสิหาขวดมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้มื้อนี้ ทั้งหมดที่ผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งขายได้ทั้งหมดนะครับ เก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขาย พี่น้อง นี่พี่น้อง ขวดแบบนี้ก็สามารถขายได้คือกันเด้อครับพี่น้องเด้อ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับเด้อ เก็บไว้ถ้าขายครับ ขายได้ครับพี่น้อง ขวดนี้เป็นขวดน้ำบักพร้าวครับพี่น้อง สามารถรีไซเคิลได้ครับ ลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับพี่น้อง เก็บไปเลยพี่น้อง ขายได้เบิดครับ เอามาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้พี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเอิ้นว่าขวดพลาสติกสีครับ เก็บไว้โลดพี่น้อง เฮาถิ่มไปมันก็เป็นขยะ คนอื่นก็มาเก็บเอา เฮาเก็บไว้เฮาก็ได้เงินพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง สังกะสีเก่าๆแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ ที่มันขาด ที่มันชำรุดแล้ว ที่เฮาบ่ใช้แล้ว ก็ขายได้ครับพี่น้อง พี่น้องอย่าถิ่มเด้อครับเด้อ สิขึ้นสนิม หรือว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยขายได้เบิดครับพี่น้อง พี่น้องเก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขายครับพี่น้อง พี่น้องหลายคนถามผมว่าเก็บไว้แล้วสิไปขายไส เก็บไว้ถ้าขายให้รถของเก่าก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องคันมีรถก็เอาไปขายตามร้านรับซื้อของเก่าก็ได้ครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินได้คือกันครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็มาถิ่มไว้ พี่น้องกินแล้วอย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับพี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเรียกว่าขวดใสครับ นี่ขวดอันนี้ก็ขายได้คือกันพี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเรียกว่าขวดสีครับ
ว้าว
พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ พี่น้องเก็บไว้ถ้าขายเลยครับ ขายได้คือกันครับ พี่น้องเก็บไว้รวมกันไว้หลายๆอย่าง จั่งเอาไปขายก็ได้ครับ พี่น้องถ้าขายให้กับรถของเก่าก็ได้คือกันครับ หรือว่าพี่น้องสิไปขายตามร้านรับซื้อของเก่าก็ได้คือกันครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีรถก็ไปขายเองก็ได้ครับ ถ้าผู้ใดบ่มีรถก็เก็บไว้ถ้าขายให้รถของเก่าครับ นี่พี่น้อง ขวดเขียวๆแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วอย่าถิ่มนะครับ ขายได้ครับ บางคนว่าเป็นขวดเขียวๆมันขายบ่ได้ ขายได้ครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินได้คือกันครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นขวดเหล้าขาวครับ พี่น้องเก็บไว้เลยนะครับเด้อ อย่าถิ่มเด้อครับ เป็นขวดสุราข้าวหอมครับพี่น้อง ผมเห็นเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ถิ่ม ผมก็เลยไปเก็บมาไว้ถ้าขายครับพี่น้อง นี่ครับ อีกขวดหนึ่งวางอยู่นี่ครับ ผมเห็นผมก็เก็บมาไว้ถ้าขายครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วอย่าถิ่มนะครับเด้อ เก็บไว้โลดครับ เฮาเก็บไว้ทุกมื้อทุกมื้อ เดี๋ยวมันก็ได้หลายไปเองพี่น้อง
ว้าว
ขวดน้ำแบบนี้เขาเรียกว่าขวดใสเด้อครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ นี่ครับ อีกสองขวดอยู่นี่ ถิ่มอยู่นี่ครับ ผมมาเฮ็ดงานผมก็เลยเก็บเอาไปไว้ถ้าขายครับพี่น้อง ขวดน้ำนี่เป็นขวดใสเด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นก็เก็บมาเลยครับ ผมไปเฮ็ดงาน ผมเห็นอยู่ไสผมก็เก็บมาตลอดครับพี่น้อง เก็บมาไว้ถ้าขายครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับ ได้หลายๆ เฮาจั่งเอาไปขายก็ได้ครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องห่วงดอกว่าสิขายบ่ได้ครับ ขายให้รถของเก่าก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องสิไปขายเองก็ได้ครับ ตามร้านของเก่า ผมขับรถผ่านมา ผมเห็นขวดหนึ่งวางอยู่พื้นพี่น้อง ผมก็เลยจอดรถลงไปเอาครับ ขวดนี้เป็นขวดน้ำที่เป็นขวดพลาสติกใส ส่วนมากสิเป็นขวดน้ำพี่น้อง ตามที่ผมเก็บมา พี่น้อง คันน้ำยังเหลืออยู่ เฮาเทออกซะก่อนนะครับเด้อ ถ้าเฮาบ่เทออก เพิ่นสิบ่ซื้อเด้พี่น้อง นี่แหละครับ แบบนี้แหละครับ ผมเห็นผมก็เก็บเอามาเป็นประจำแหละครับพี่น้อง ผมลงจากรถมา ผมเห็นขวดกับกระป๋องสองอัน ผมเลยเก็บไปไว้แต่ขายพี่น้อง แถวนี้ผมมาเฮ็ดงานประจำ ผมเห็นผมก็เก็บไปประจำแหละพี่น้องเอ้ย พอได้เป็นรายได้เสริมพี่น้องเอ้ยพี่น้องอยากเฮ็ดคือผมก็ได้เด้อครับเด้อ
ว้าว
บ่เสียหายหยังหรอกครับ พอได้เติมกันไปครับ พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาอยู่เด้พี่น้อง นี่พี่น้อง กระป๋องพรีเมียม กระป๋องเป๊ปซี่ กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นี่ ลมมันพัดกลิ้งไปกลิ้งมา ผมเห็นผมก็เลยย่างไปเก็บเอามาไว้แต่ขายครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับเด้อ พรีเมียมนี่ราคาดีอยู่เด้ครับเก็บไว้โลดครับพี่น้อง
ว้าว
เก็บไว้แต่ขายครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มครับ เก็บไว้โลดครับ เก็บไว้แต่ขายครับพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเป็นพวงเลยครับ นี่พี่น้อง นี่ก็ขายได้เด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นพลาสติกสีครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำยาทำความสะอาดครับพี่น้อง พี่น้องใช้แล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้แต่ขายครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง ผู้ใดมีอยู่เฮือนอยู่ซานก็เก็บไว้โลดครับ ขวดใหญ่ๆแบบนี้ก็ขายได้พี่น้อง ขวดใหญ่ขวดน้อยก็ขายได้เบิดครับ ว่าแต่เป็นพลาสติก มีกระป๋องหนึ่งครับที่วางอยู่นี่ ผมเห็นผมก็ย่างมาเก็บเอาไปไว้แต่ขายครับ เป็นกระป๋องอะลูมิเนียมเด้อครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้แต่ขายโลดครับ กระป๋องอะลูมิเนียมนี่ราคาดีเด้อครับพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพี่น้อง พอได้จำนวนจักหน่อยเฮาจั่งเอาไปขายก็ได้ครับพี่น้อง ขายให้รถของเก่าก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องได้หลายแล้วจั่งเอาไปขายตามร้านของเก่าก็ได้ครับ นี่พี่น้อง ขวดกระทิงแดงแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ สิเป็นขวดเก่าหรือว่าขวดใหม่ก็ขายได้คือกัน หยับมาอีกจักหน่อยก็เป็นขวดกาโตะครับพี่น้องขายได้ครับ
ว้าว
ขวดกาโตะก็ขายได้ครับ ขวดกาโตะนี่เป็นพลาสติกใสเด้อครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องถิ่มนะครับ เก็บไว้แต่ขายโลดครับ ผมย่างมามืดๆ นึกว่าแม่นอิหยังพี่น้อง เห็นป๋องขู่ลู่อยู่แหม ที่ไหนได้เป็นขวดพลาสติกใสครับ ผมเห็นผมก็เก็บเอาโลดแล้ว บ่ได้รีรอเลยล่ะพี่น้อง เก็บเอาโลดแล้ว ขายได้แหม ขวดแบบนี้เขาเอิ้นว่าเป็นขวดใสเด้อพี่น้อง ขายได้ครับ พี่น้องเก็บไว้โลดครับ อย่าถิ่มเด้อครับ ถ้าพี่น้องถิ่ม ผมสิไปเก็บเอาเด้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่าขวดแบบนี้พี่น้องบ่ต้องเก็บก็ได้เด้อครับ ถิ่มไปเลยครับ เพราะว่าบางหม่องเขาเจ้าก็ซื้อ บางหม่องเขาเจ้าก็บ่ซื้อแหม ถึงซื้อเขาเจ้าก็ซื้อในราคาต่ำ ผมอยากแนะนำกับพี่น้องว่าบ่ต้องเก็บก็ได้ครับ พี่น้องถิ่มไปเลยก็ได้ครับ พี่น้องบางคนก็รู้ แต่ว่าพี่น้องบางคนก็บ่รู้แหม ผมก็เลยอยากมาแนะนำ พี่น้องครับ สมุดแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องมีสมุดแล้วที่พี่น้องใช้เบิดแล้ว เขียนเบิดแล้ว พี่น้องอย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายครับ พี่น้องกรีกปกมันออก แล้วก็เอาไว้แต่ข้างในมันสิเป็นสมุด ปกมันก็เป็นเศษครับพี่น้อง ข้างในที่เป็นสมุดก็เป็นกระดาษขาวดำครับพี่น้อง ราคาดีอยู่เด้ครับ ราคาแพงกว่าเศษอยู่เด้ครับ เศษก็คือปกมันพี่น้อง พี่น้องมีแล้วอย่าถิ่มเด้อครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ เฮ็ดคือจั่งผมบอกนี่แหละครับ พี่น้องเก็บไว้ถ้าขายให้รถของเก่าก็ได้ครับ พี่น้องเก็บไว้เด้อครับ ราคาเศษกับราคาขาวดำ ราคามันต่างกันหลายบาทอยู่เด้อครับพี่น้อง พี่น้อง ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันนะครับนี่ ขวดนี้เป็นขวดพลาสติกสีครับ ที่เขาเอาไปใส่น้ำส้มคั้นนั่นครับ พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้คือกันพี่น้อง พี่น้องอย่าถิ่มนะครับเด้อ เก็บไว้โลดครับ บางคนว่ามันขายบ่ได้พี่น้อง ขายได้ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเลยนะครับเด้อ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ พี่น้องมีเศษเหล็กอยู่บ้านเก่าๆ ในลักษณะแบบนี้ขึ้นสนิมหรือว่าบ่ขึ้นสนิม พี่น้องเก็บไว้เด้อครับ อย่าถิ่มนะครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ ชิ้นจั่งใดก็ขายได้เบิดครับ ขอให้เป็นเหล็กครับพี่น้อง ขึ้นสนิมหน่อยหรือว่าขึ้นสนิมหลายก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องเก็บไว้เลยเด้อครับพี่น้อง พี่น้อง ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันนะครับ เป็นขวดนมเปรี้ยวครับพี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเอิ้นว่าเป็นพลาสติกสีครับพี่น้อง พี่น้องลูกหลานกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง พี่น้องเก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขายให้รถรับซื้อของเก่าก็ได้ครับ คิดว่าแถวๆ พื้นที่ของเฮาต้องมีรถรับซื้อของเก่าอยู่แล้วล่ะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ขวดเบียร์ตั้งอยู่หม่องหั้นสี่ห้าขวดครับ กระป๋องเบียร์ก็มีครับ ผมเห็นผมก็เก็บเอาโลดแล้วพี่น้อง เก็บเอาไปไว้ถ้าขายครับ ขวดเบียร์เนี่ยเขาเอิ้นว่าขวดแดงนะครับพี่น้อง พี่น้องกินเบิดแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายเลยครับ หรือว่าพี่น้องสิใส่ลังก็ได้ครับ ขายทั้งลังก็ได้ครับพี่น้อง ขายได้คือกันครับ พี่น้อง ขวดพลาสติกวางอยู่หม่องนี้สามสี่ขวดพี่น้อง ผมย่างมาเห็นผมก็เก็บเอาโลดแล้วพี่น้อง ขายได้แหม เก็บเอาโลดแล้ว จักผู้ใดมาถิ่มไว้นี่พี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเรียกว่าขวดใสเด้อพี่น้อง พี่น้องใช้เบิดแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพี่น้อง เก็บไว้ถ้าขายให้รถของเก่าก็ได้พี่น้อง พี่น้องใช้แล้วก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับเด้อ มันขายได้อยู่ครับ พี่น้องอย่าถิ่มนะครับเด้อ เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ พี่น้องถิ่มไปมันก็เป็นขยะครับพี่น้อง พี่น้อง ขวดใสๆ ถิ่มอยู่นี่สองขวด ผมย่างไปย่างมาผมเห็น ผมก็เลยย่างไปเก็บเอาพี่น้อง ขวดแบบนี้เขาเอิ้นว่าพลาสติกใสพี่น้อง ขายได้คือกันครับ ขวดนี้บ่มีสลากพี่น้อง บ่รู้ว่าสลากเขาเจ้าเอาไปทางใด สามารถขายได้ครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องมีอยู่เฮือนอยู่ซานก็บ่ต้องถิ่มนะครับ เก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขายครับพี่น้อง ขายให้รถของเก่าก็ได้ครับพี่น้อง ผู้ใดบ่มีรถไปขายตามร้านรับซื้อของเก่า ผมคิดว่าในพื้นที่ของพี่น้องต้องมีรถรับซื้อของเก่าอยู่แล้วล่ะครับ พี่น้องเก็บไว้เลยนะครับเด้อ หาย่างเบิ่งขวดก่อนนะ แถวนี้สิมีให้เก็บบ่น้อ หรือว่าคนเก็บไปเบิดแล้วบ่นี่ แถวนี้คนเก็บขวดหลายครับพี่น้อง สงสัยเขาสิเก็บไปเบิดแล้วมั้ง อ๋อครับพี่น้อง ผมเห็นแล้ว ผมย่างผ่านไปเห็นกระป๋องสองกระป๋องอยู่นี่ เป็นกระป๋องเบอร์ดี้กับกระป๋องน้ำหวานพี่น้อง กระป๋องสองกระป๋องนี่เป็นกระป๋องอะลูมิเนียมนะพี่น้อง เราสามารถเก็บไว้ขายได้ครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับ เห็นคลิปผมแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายโลดครับ ขายได้อยู่ครับพี่น้อง ผมขี่รถผ่านมาเมื่อกี้นึกว่าแม่นเห็นกล่องพลาสติกถิ่มอยู่นี่พี่น้อง ว่ามันอยู่ไสนอ หรือว่าคนเก็บไปแล้วบ่หือ เป็นกล่องพลาสติกน้อยพี่น้อง อ๋อ อยู่นี่พี่น้อง มันเป็นกล่องพลาสติกน้อยครับ กล่องน้อยๆ ใสๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง กล่องแบบนี้ครับ ผมบ่แน่ใจว่ามันเป็นกล่องอิหยังเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันขายได้อยู่ครับ มันเป็นพลาสติกสีพี่น้อง เบิ่งแล้วคล้ายๆ ว่าเป็นกล่องใส่แว่นตาพี่น้อง พี่น้องว่าคือผมบ่ครับ คล้ายๆ กล่องใส่แว่นตา พี่น้องมีอยู่เฮือนอยู่ซานในลักษณะแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับ เป็นพลาสติกสีครับพี่น้อง บ่ต้องถิ่มครับ เก็บไว้โลดครับ ขายได้คือกันครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ผมเห็นขวดหนึ่งน้อยๆ อยู่ตรงนี้ครับ ผมว่าแม่นขวดนมเมจิแหละครับ ขวดน้อยๆ แบบนี้ แม่นอีหลีครับ ขวดนมเมจิครับ พี่น้องครับ ขวดน้อยๆ แบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับ ลูกหลานกินแล้วก็เก็บไว้เลยครับ เก็บไว้โลดครับ เก็บไว้ถ้าขายครับพี่น้อง ขวดใหญ่หรือว่าขวดน้อยก็ขายได้เบิดครับพี่น้อง พี่น้องเห็นคลิปผมแล้วก็เก็บไว้โลดเด้อครับเด้อ ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามนำพร้อมเด้อ อยากรู้ว่าพลาสติกอันนี้ขายได้หรือว่าขายบ่ได้ก็คอมเมนต์มาถามผมได้ครับพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นเหล็กหยังครับนี่พี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่ครับ อันนี้บ่แม่นเหล็กเด้อพี่น้อง เป็นอะลูมิเนียม อันนี้เป็นก้านไม้กวาดถูพื้นครับ พี่น้องมีอยู่บ้านที่มันพังแล้ว ที่พี่น้องบ่ได้ใช้ก็เก็บไว้ถ้าขายเด้อครับ พี่น้องอย่าถิ่มเด้อ ราคาแพงอยู่เด้อครับ อะลูมิเนียมนี่ พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้ว พิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามได้เด้อครับ กดไลค์นำเด้อ กดติดตามนำพร้อม อยู่บ้านเคยมีบ่ครับพี่น้องเป็นแบบนี้ พี่น้อง นี่คือสายยางเก่าครับ สายยางเก่าที่เฮาบ่ได้ใช้แล้ว ที่มันขาด ที่มันชำรุดครับพี่น้อง สายยางแบบนี้ขายได้เด้อครับ พี่น้องมีแล้วก็อย่าถิ่มเด้อครับ พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วก็เก็บไว้โลดครับ มันขายได้อยู่ครับ พี่น้องอย่าถิ่มเด้อ พี่น้อง ผมขับรถมาผมเห็นอันหนึ่งครับ พี่น้องถ้าเบิ่งนะครับ แม่นอิหยัง นี่พี่น้องเป็นท่อ PVC เก่าครับ พี่น้องมีอยู่บ้านเป็นในลักษณะแบบนี้บ่ครับ พี่น้องอย่าถิ่มเด้อครับ ขายได้คือกันครับ เป็นท่อ PVC เก่าๆ ที่เฮาบ่ใช้แล้ว หรือว่ามันแตก สิสั้นหรือว่าสิยาวก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องมีอยู่บ้านแล้วก็เก็บไว้เลยนะครับเด้อ ขายได้คือกันครับพี่น้อง บางคนว่ามันแตก มันเก่า ขายบ่ได้ ขายได้ครับ พี่น้อง ขวดเบียร์สองขวดตั้งอยู่หม่องหั้น ขวดเบียร์แบบนี้เขาเอิ้นว่าเป็นขวดแดงนะครับพี่น้อง เวลาเฮาเอาไปขายก็แยกเป็นขวดแดงกับขวดขาวเด้อครับ หรือว่าเฮาสิใส่ลังเป็นลังไปเลยก็ได้ครับ ก็ซื้ออีกในราคาหนึ่งครับ พี่น้องอยากใส่ลังไปขายเป็นลังก็ได้ครับ หรือว่าสิขายเป็นขวดแตกก็ได้ครับ นี่พี่น้อง กองอยู่สามสี่ห้าขวด ผมว่าสิถอยรถไป ผมย้านรถเหยียบ ผมก็เลยลงมาเก็บเอาไปก่อนครับ เอาไปไว้ถ้าขายครับ หวานผมเลยนั่นแหล้ว กองไว้แบบนี้ไผสิบ่เอาเนาะ ของฟรีเฮ้ย เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ พี่น้องเห็นก็เก็บเอาโลดเด้อครับเด้อ เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินครับ ของฟรีครับ เฮาบ่ได้ซื้อเขาดอก นี่พี่น้อง ผมเหลียวเห็นขวดอยู่ข้างทางซ้ายมือ มีกระป๋องสองกระป๋อง แล้วก็มีขวดใสอีกขวดหนึ่งครับ
ว้าว
พอดีกับหม่องนี้เป็นจุดที่ผมมาเฮ็ดงานประจำครับ ผมลงจากรถว่าสิเข้าไปเฮ็ดงาน พอดีเหลียวเห็นขวดกับกระป๋องเบียร์ครับ ผมเลยฟ้าวไปเก็บมาไว้ก่อน ก่อนสิเข้าไปเฮ็ดงานครับ พี่น้อง ผมเห็นอยู่ทางหน้าขวดหนึ่งพี่น้อง ผมสิลงไปเบิ่งว่ามันเป็นขวดอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวตามผมมาเด้อครับ เป็นขวดน้ำพี่น้อง เป็นพลาสติกใส
ว้าว
พี่น้องอย่าถิ่มเด้อครับ พี่น้องกินแล้วพี่น้องก็เก็บไว้เด้อครับเด้อ ขายได้คือกันครับ พี่น้องเห็นคลิปผมแล้วก็เก็บไว้โลดครับ พี่น้องอย่าถิ่มครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามนำพร้อมเด้อ พี่น้อง กระป๋องเบียร์กับขวดเบียร์ช้างถิ่มขอลออยู่จั่งซี้ ผมเห็นผมก็เก็บเอาโลดแล้วพี่น้อง เก็บเอาไปไว้ถ้าขาย แบบนี้ขายได้เด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นอยู่ไสก็เก็บเอาโลดครับ กะว่าสิย่างไปซื้อของอยู่ในเซเว่น แต่ว่าเห็นขวดกับแก้วก่อน จั่งใดก็ขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวกลับออกมาคนอื่นสิเอาไปก่อน แก้วเป็นพลาสติกสีเด้อพี่น้อง ขวดเป็นพลาสติกใสครับ ขายได้ทั้งสองอันครับ นี่พี่น้อง อยู่ข้างกำแพงผมพ้ออยู่สองขวด เป็นขวดเบียร์ช้างกับขวดใสพี่น้อง เห็นตั้งไว้ผมก็เลยย่างไปเอา ตั้งไว้แบบนี้ก็เสร็จผมโลดแล้วพี่น้อง เก็บเลย ผมมาเฮ็ดงานผมก็เก็บขวดไปนำพี่น้อง ขายได้คือกันครับ นี่ก็เป็นภารกิจอีกมื้อหนึ่งที่ผมเฮ็ดประจำในตอนกลางคืนครับพี่น้อง ผมเฮ็ดงานยามกลางคืนครับพี่น้อง พี่น้องอยากฮู้ว่าผมเฮ็ดหยัง พี่น้องตามผมมาเด้อครับ นี่แหละครับพี่น้อง งานที่ผมเฮ็ด หาซื้อกระดาษตามร้านสะดวกซื้อ นี่อากาศมันก็ร้อน แล้วก็หาหม่องจอดรถยาก เพราะว่าลูกค้าเขาเจ้ามันหลายพี่น้องเอ้ย ผมก็ต้องเฮ็ดงานยามกลางคืนนี่แหละ นอนกลางเว็นเอา กลางคืนก็เฮ็ดงานครับ เฮ็ดเบิดคืนแหละครับพี่น้อง เพราะว่าทางร้านเพิ่นเปิดตลอด 24 ชั่วโมงพี่น้อง เฮาสามารถเฮ็ดงานได้เบิดคืนนั่นแหละครับ กระดาษพวกนี้ขายได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีอยู่เฮือนอยู่ซานก็เก็บไว้ถ้าขายครับ อย่าถิ่มเด้อครับ เอาเก็บไว้ถ้าขายโลดครับ พี่น้อง ขวดแบบนี้คือขวดน้ำปลาครับ สามารถขายได้ครับพี่น้อง เป็นพลาสติกใสเด้อครับ กินน้ำปลาเบิดแล้วก็เก็บขวดไว้ถ้าขายครับ พี่น้องเก็บไว้เลยครับ เก็บใส่ถุงดำไว้ก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องสิเก็บใส่กระสอบก็ได้ครับ พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วเป็นจั่งใด มีข้อสงสัยหม่องใด คอมเมนต์มาถามได้เด้อครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้แหน่เด้อครับ กดติดตามพร้อมเด้อ